ล่าสุดนะครับแมทธิวดีนได้เปิดใจวันคล้ายวันเกิดนะครับ38 ปีของสี่ภรรยาก็คือลิเดียนะครับได้โพสต์รูปตั้งแต่อดีตเนี่ยในตอนที่คบกันนะครับจนถึงปัจจุบันพร้อมอวยพรนะครับในโลกโซเชียลทำเอาสาวลิเดียเนี่ยพอเห็นแล้วเนี่ยต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับว่านี่รักหรือแกล้งกันแน่ซึ่งงานนี้เนี่ยหนุ่มแมทธิวก็เลยขอชี้แจงว่ารูปที่โพสทุกรูปเนี่ยก็เพราะรักเนื่องจากทุกรูปเนี่ยมันมีความหมายและความทรงจำเรื่องของความสวีทนะครับหนุ่มแมทธิวเนี่ยก็ได้เผยว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็แสดงออกอยู่ตลอดเวลาและในทุกๆเดือนเนี่ยใน1วันเนี่ยเราจะนัดกันไปทานข้าวกัน2คนแต่ที่ผ่านมาเนี่ยทำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะต่างคนต่างมีเวลาที่ไม่ตรงกันและเมื่อพี่นักข่าวนะครับได้แซวว่าเมื่อก่อนเนี่ยแมทธิวลบเล้าอยากมีลูกคนที่4เพิ่มขึ้นมาตลอดหลังจากมีลูก3คนแล้วเนี่ยซึ่งแมทธิวนะครับก็ได้บอกในเรื่องนี้ว่าไม่มีลูกเพิ่มแล้วจ้าไม่ได้ถอดใจด้วยนะแต่หมดสิทธิ์ในการมีลูกแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าตัวเพิ่งไปทำหมันมาไม่กี่เดือนตอนแรกเจ้าตัวก็แอบกลัวนะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยขู่ไว้ว่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาหลังจากทำหมันแต่เมื่อหนุ่มแมทธิวได้ทำจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมานะสุขภาพยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรขึ้นมาเลยก็ยังใช้ชีวิตได้แฮปปี้ปกติมีความสุขทนถึงทุกวันนี้เอาละครับงานนี้ก็สรุปทำหมันเป็นที่เรียบร้อยจ้าไม่ได้เห็นแมทธิวน้อยคนที่4แล้วอ่ะไม่เป็นไรแต่สิ่งที่แฟนคลับอาจจะได้เห็นอยู่ตลอดเวลาก็คือถ้าเกิดออกงานคู่กันเนี่ยเราจะได้เห็นเขาหยิบแกมหยอกกันน่ารักโอ้ยบางทีเขาก็เล่นกันแบบ อิจฉากันนะถึงเนื้อถึงตัวกันสุดๆหลายคนเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยชอบดูรูปหนุ่มแมทธิวนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นนงเล่นน้ำหรือว่าแซวลิเดียอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่จริงๆเป็นครอบครัวที่น่ารักมากอยู่ด้วยกันนะแล้วเจอพี่นักข่าวอะไรก็น่ารัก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 นักข่าวถามอะไรตอบหมดนะตอบตรงๆหมดเลยเป็นครอบครัวที่น่ารักครับแล้วก็น่ารักกับพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ครอบครัวนะครับมีความสุขใช้ชีวิตแบบนี้แล้วก็เป็นมีกระแสนิยมนะครับในหมู่แบบผู้ว่าจ้างนะครับในกับหมู่พี่ๆนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยไม่หายขอให้กระแสไม่หายเลยยังไงทำตัวน่ารักแบบนี้มีกระแสอยู่แล้วครับหนุ่มแมทธิวมาต่อที่1ข่าวนะครับทำเอาแฟนคลับเนี่ยอึ้งไปตามๆกันเลยนะครับหลังจากที่ได้เห็นคลิปในอินสตาแกรมนะครับของพ่อหนุ่มแอนดริวเกร็กสันนะครับเป็นคลิปของความหวานนะครับที่มีสาวๆเนี่ยมาจุ๊บแก้มนะครับทั้งกอดทั้งหมดเนี่ยโอ้โหสุดหวานมากจนเต้าตัวเนี่ยยิ้มไม่หุบเลยนะครับแบบ แก้มจะแตกอยู่แล้วอะซึ่งงานนี้นะครับแอนดริวก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับเนี่ยสงสัยนานนะครับว่าสาวในคลิปเนี่ยเป็นใครกันเจ้าตัวก็ได้เฉลยให้จบๆไปว่าสาวๆในภาพทั้งหมดนี้เนี่ยทำขึ้นมาจาก AI นั่นเองโดยเขียนแคปชั่นว่าทำกี่อันก็ไม่ถูกใจเอาลงให้หมดเลยแล้วกันงานนี้นะครับด้านแฟนคลับเห็นเนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยนะครับอาทิเช่นขนาดไม่ถูกใจเนี่ยยิ้มแก้มจะแตกแล้วจ้า ความเคิร์มนี่มันบอกอะไรได้หลายอย่าง พี่แอนดริวเนี่ยยังไหวไหมคะ ก็เนี่ยเราอะตอนหนุ่มๆมีเรียงรายมาก็ไม่เอาแหมแหมแหมงานนี้ก็เป็น AI นะครับ แต่แอดคิดว่ามีสาวๆหลายคนเห็นแล้วเนี่ยมันอิดแน่ๆเลย อิด AI เนี่ยนะ แต่ก็น่าอิดเนอะแอนดริวเกร้กสันยังหล่ออยู่เลยนะ หล่อมากสมัยที่เป็นวัยรุ่นนะแต่ตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่ ถ้าใครแบบอยู่ในยุคหนึ่งนะไอแอป AI สาวๆจุ๊บนี่ก็เล่นเยอะนะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายเล่นอย่างเดียวนะครับ ผู้หญิงก็เล่น ตอนแรกๆแอดไม่รู้ไง แอดก็แบบเฮ้ย โอ้โห มีเพื่อนที่รู้จักเล่นแอปนี้ เฮ้ย ทำไมมึงมั่นจังวะเนี่ย ตอนแรกอีนี่ก็คิดว่าโชว์โฮสไง พอหลังๆ อ๋อ มัน AI กูเป็นแอด กูก็แอบโบราณนิดนึง